สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมได้มีโอกาสพบกับคุณจรูญ น้อยปาน ซึ่งมีผลงานเยอะแยะไปหมดวันนี้ก็เอาผลงานมาโชว์ตรงนี้นะครับ มีรูปควายมีรูปนก นะครับนี่กำลังนั่งวาดนกอยู่เดี๋ยวจะคุยกับท่านนะครับ แล้วก็มีการเขียนภาพด้วยเขียนภาพใน กระเป๋าเรียกว่ากระเป๋ากระจูดแล้วเอาภาพเขียนสดๆไปเลยนะครับท่านเขียนด้วยฝีมือของท่านเองนะครับมี
กระเป๋ากระจูด
จารึกชื่อไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
คุยกันนิดหนึ่งนะครับ
อ่า
พบกันหลายครั้งแต่ครั้งนี้ก็จะบันทึกเสียงขึ้น YouTube ให้นะครับเพื่อจะได้นำไปเสนอในที่ต่างๆให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ พูดคุยนิดหนึ่ง
ก็ มีตอนนี้ก็ทำงานวาดสีนี้ที่เป็นสีอะคริลิกนะครับ
ครับ
เป็นสีอะคริลิกแล้วก็งานวาดเส้นแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับในพื้นที่นะครับ
ลายเส้น ในพื้นที่ตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็น
มาอยู่ที่ทะเลน้อยก็ต้องนก
นกนะครับนกควายใช่ครับ
ฝ่ายน้ำอะไรแบบนี้เนาะ ใช่ อันนี้ภาพนี้เป็นนก
แล้วนกกาบบัว
กาบบัวตอนนี้ที่ทะเลน้อยยังมีอยู่ไหมครับ
กาบ มันเพิ่งกลับมาครับ
เพิ่งกลับมาใหม่เนาะเพิ่งกลับมาอยู่อีกนะครับ
มัน มี บอกว่าหายไปประมาณ 30-40 ปีแล้วก็ตอนนี้มา
หายไป โอ้ใช่ใช่
กลับมาใหม่นี่ก็เริ่มมีครอบครัวแล้วเริ่มมี
เริ่มมีครอบครัวเริ่มขยายพันธุ์
เริ่มขยายพันธุ์แล้ว
จะมีลูกหลานตามมานะครับอันอื่นนะครับอันอื่นมีอะไรบ้างอ๋อมีนี่
ครับผม อันนี้เป็นกระเป๋า
มีกระเป๋า
เป็นกระเป๋า
ผ้าเดี๋ยวต้องใช้นะ
ผ้า
ลดภาวะโลกร้อนนะครับใช้สะพายไปไหนได้สะดวก
ก็เป็นสมุดบันทึกครับ
นะครับ นี่สมุดบันทึกท่านเขียน
เดี๋ยวเปิด อันนี้ปลาพยูนนะครับ
ปลาพยูน
พระยูนจริงมันไม่ใช่ปลาพยูนมันเป็น
พระยูน ไม่ใช่ปลาเนาะมันคล้ายๆกับพวกโลมาใช่ไหม
เลี้ยงลูกได้นมครับ
โลมาก็เลี้ยงลูกด้วยนมไหม
เขาใช่เลี้ยงลูกได้นม
ใช่ใช่สกุลโลมาแต่ตอนนี้พัทลุงบ้านเราเดิมๆชื่อพยูนก็คือมีปลาพยูนใช่ไหมครับ
เข้าใจว่าอย่างนั้น
เข้าใจอย่างนั้นนะเราศึกษาประวัติศาสตร์แต่ถ้าสมมติว่าตอนนี้พยูนก็ต้องไปอยู่ที่ตรังเนาะ
อันนี้ ใช่ใช่อยู่ที่ต่างที่
ที่ตรัง ก็เป็นปลาประจำจังหวัดไปแล้วอันนี้ก็เกี่ยวกับ
อันนี้ ทำ
วิถีชีวิต
ของทะเลน้อยครับ
ทะเลน้อยก็มีการ
ขั้นตอนของการทำกระจูดนะครับ
จูดใช่ขั้นตอน อันนี้ท่านอ่านให้หน่อยได้ไหมฮะ
อันนี้เลน้อยนี้มีศาสตร์ลาดปูนอนหน้านอนนัก แทบทุกบ้านล้วนรู้จักเรื่องจักสาน ถอนต้นจูดมาสานลายได้ชำนาญ สอนลูกหลานสารงานศิลป์ณถิ่นนี้
ครับท่านเขียนเองนะครับลายมือสวยมากผมเคยมีหนังสือของท่านเล่มหนึ่งเล่มนั้นไม่ทราบชื่ออะไรแล้วผม
ใช่ นี่ชื่ออะไรถิ่นใต้ครับ
แลถิ่นใต้ใช่ใช่ท่านก็เขียนไว้ทั้งเล่มเลยนะครับ
ทั้งวาดทั้งเขียนแต่นั้นเป็นวาดเส้นครับ
ครับผมครับ วาดเส้นเนาะเป็นลายเส้นไม่มีภาพไม่ค่อยมีภาพ
อันนี้เป็นสีน้ำ อันนี้ผม นำเสนอว่า ไป เริ่มต้นมาจากการกำเนิดสายน้ำครับ
ครับ
นี่ยอดนี้ยอดสูงประมาณ 1,200 อยู่ระหว่างตรังกับพัทลุงเนี่ย ผมขึ้นไป8 ครั้งแล้ว ข้างบนนี้ มีพันไม้ ไอตัวนี้เขาเรียกแบบบัวแฉกครับ
ครับ
เฟิร์นบัวแฉกนี่เป็นเฟิร์นนะครับแต่ใบคล้ายๆบัว
บัวแฉก เฟิร์น
เป็นไม้ร่วมยุคกับไดโนเสาร์ครับที่เหลืออยู่
ที่พัทลุงมีไหม
มีครับ
ตอนนี้ยังดูได้เลย
ยังดูได้แต่
สามารถจะขึ้นไปเจอเลย
ต้องขึ้นไปเดินไป2 วันกว่าจะถึง
มีเยอะไหมครับท่าน
มีไม่มากครับ
ไม่มากเนาะ
ต้องขึ้น
คิดว่ามันจะสูญพันธุ์ไหมต่อไปเนี่ย
ถ้าอากาศยังเป็นอย่างนี้ก็คงอยู่ได้ครับเพราะว่า
อ๋อใช่เพราะชอบอากาศชื้นใช่ไหม
ชื้นมากครับ
ใช่ชื้นมากๆครับ
ก็
อันไหนที่จะโชว์อีกไหมครับ
อันนี้ครับภาพกว้างเนาะฮะ
กว้างๆ
กว้างนี่อันนี้ก็ ลงมาเป็นสายน้ำอย่างนี้แล้วครับ
สมมุติว่าภาพนี้ท่านใช้เวลาเท่าไหร่ครับถึงเขียนเสร็จ
เอาอันนี้ประมาณ2 วันครับ
2 วันเลยเนาะ2 วัน <laughs> 2 วันเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆนะครับ
เป็นภาพที่สวยงามมาก
คืออันนี้ยังอยู่เขตป่านะครับ
ครับเขตป่า
เนี่ยฮะ อันนี้เริ่มเป็นสวนแล้วครับ
ภูเขา เป็นสวนเขาป่านาเลไหม
นี่ คนสวนนะครับ
อ๋อสวน
คนสวนนี่กำลังนี่
สาแหลก
หาบลูกจำปาดะ
จำปาดะ
เป็นสวนนะครับ
ครับ
เป็นสวนเป็นนา
อ๋อท่านเขียนเป็นกลอน
<laughs>
ไว้กำกับภาพนะ
ใช่ใช่มันจะ
โอเค
สัมพันธ์กัน
ใช่อันนี้ก็นา
นา
ข้าวนะ
เนี่ยที่ว่า เขานาเลเขาป่านาเลเลยนั่นแหละ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ อันนี้เลละ
อันนี้ยังเขียนอยู่ในสมุดคิดว่าจะพิมพ์เป็นเล่มไหม
อันนี้พิมพ์แล้วครับ
อ๋อพิมพ์แล้วเหรอ
ใช่
อ๋อดึงจากนี้ไปพิมพ์เลยใช่ไหมครับอันนี้ไว้โชว์ต้นฉบับ
ใช่ครับ ไม่ก็พิมพ์แล้วครับพิมพ์
พิมพ์แล้วนี่พิมพ์แล้วเหรอ
แล้วครับ
อ๋อพิมพ์มา100เขาว่านี่
ต้น ผมมีวันนี้มีมา2 เล่มเองครับ
มี 2 เล่มเอง มีคนถามแล้วครับมีคนถามมีขายไหม
ก็สนใจ
เนี่ยเผื่อสนใจมี2
ครับ
เล่มนะครับ 2 เล่ม
มี 2 เล่มเองครับ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ใช่
อ๋อนี่พิมพ์แล้วนะครับ
พิมพ์แล้วครับพิมพ์แล้ว ต้นฉบับมันจะใหญ่กว่านี้นิดนึง
ใช่
ต้นฉบับมัน
นี่ก็ดึงมาตรงนี้อีก
A4 ครับ
AC
ไปจบที่เกาะยอครับ
เกาะยอมันในลุ่มน้ำทะเลสาบเนี่ยเนาะ
ใช่ครับนี่ไปจบที่เกาะยอ
อ๋อเกาะยอก็ทอผ้าแล้วก็มีกระชัง
มีกระชัง แล้วก็มีจำปาดะ
ท่านอ่านเกาะยอให้ผมหน่อยก็แล้วกันเพราะลุ่มน้ำทะเลสาบท่านอ่านอีกทีนึง
เกาะยอมีผ้าทอหางกระรอกบอกเอาไว้ งามลวดลายสวยทั้งสีไม่มีสอง อีกขนุนจำปาดะละมุดมากมายให้ลิ้มลอง และรับรองเรือนทรงไทยด้วยไมตรี
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ มีอะไรฝากท่านผู้ชมบ้างไหมครับท่านครับ
ตอนนี้ผม ทำงานชุดพระสุทนมโนราเป็นภาพแบบเหมือนฉากโนราครับ ตั้งใจจะว่าให้หาที่เก็บต่อไปให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ของเด็กรุ่นหลังครับ
ก็พอดีตอนนี้มโนราก็ได้เป็นมรดกโลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับมรดกโลก
เราก็สานต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ
คือเราควรจะให้ ลูกหลานของเราเนี่ยเข้าใจโลกนี้ลึกซึ้งเพื่อที่จะสื่อสารกับ คน ที่มาจากต่างถิ่นได้ให้ชัดเจนที่สุดครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วเกี่ยวกับหนังตะลุงเหรอครับ
มันจึงจะ หนังตะลุงผมไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยสัมผัสเท่าไหร่เนาะเพราะว่าพัทลุงเรามันเชื่อมโยงกับคำฝันที่ว่าเมืองหนังลุงโนราใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ก็เมื่อโนรามาหนังลุงก็ต้องตามมาเนาะพอเพื่อที่จะได้สืบสานทั้งสองสิ่งนี้ไว้เป็นมรดกของปักใต้ต่อไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นมรดกโลกบางอย่างแต่ก็เป็นมรดกของ
ก็ ใช่
ท้องถิ่นนะไว้ให้ลูกหลานได้สืบสานต่อ
ผมรู้สึกว่า ในส่วนของมรดกโลกเนี่ย อินโดนีเซียเขาขอแล้วครับ
ครับ
แต่วายังก็เป็นหนังตะลุง
หนังตะลุงเหรอครับ
คิดว่าเขาน่าจะได้
อ๋อ วายังกะลิกอะไรแบบนี้
วายังกุลิตเป็นหนังตะลุง
วายังกุลิกนะโอเคครับขอบคุณครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ